ยางูเจ้าที่นี่ขนาดจะเปลี่ยนคราบนะครับเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนคราบแล้วลายสวยมากดูกันนะครับ ดูกันนะครับโบราณเขาบอกคุณพระยิ่งบ้ายิ่งรวยบุญกุศลพี่น้องเรื่องจริงนะผมเด็กมาแล้วเอาของดีมาฝากให้ครับอ่ะใครจะดูงูใหญ่ดูด้านหน้าหลวงพ่อครับใครบูชาหลวงปู่ทวดขอให้รวยหากินรวยทุกคนเด้อสาธุเอาถามตรงๆใครชอบซื้อหวยบ้างครับไม่ไม่ไม่ต้องยกมือเอายิ้มหวานๆก็พอไม่เดินหนีใครศรัทธาหลวงปู่ทวดผมจะแจกให้ครับแต่คนดูอย่าเพิ่งดีใจมารับแจกทุกคนนะครับรอบนี้หกคน หกท่านใครศรัทธาผมแจกให้แต่ผมไม่รู้ใครจะได้ครับมาต่อหน้าหลวงพ่อมาใครบ้างยกขันมาวางปูเสปาเดโมครับเรียกมาสวยงามหลวงปู่ทวดรุ่นสร้างปาฏิหาริย์เนี่ยครับผมจะให้หกคนรอบนี้เออแล้วกระดาษนี้ผมไม่คนละซองนี่ครับ ใครมายืนดูผมรอบนี้ใครชอบซื้อหวยไหมครับใครชอบซื้อเลขนะพ่อใหญ่ข้างในซองเป็นเลขบาทน้ำตาที่ฝากให้หกคนหกท่านผมให้บูชารับโชคเป็นชุดแบบนี้ครับพระคาถาที่วัดผมพิมพ์ไม่ได้ครับน้องเบี่ยงฝางูจงอางผมจะโชว์นะผมก็เกรงใจพี่น้องเนาะอยู่ดูนานเดี๋ยวจะเมื่อยครับเอาแม่งูมาโชว์ได้ละครับอ่าดูงูใหญ่ดูงูใหญ่สุดลำตัว เกือบห้าเมตรป้ามองเห็นเนาะมองเห็นด้านนี้มองเห็นนะพ่อใหญ่ดูอ่ะเก็บฝาหลังให้ผมอ่ะดูงูสุดลำตัวครับใครยืนดูงูผมรอบนี้ใครเกิดโทษหกคนในพานถ้าเกิดผมเดินแจกฟรีทีละคนทีละคนทีละคนรับรองไม่พอครับ ผมเชื่อว่าของฟรีมีแต่คนอยากได้แจกไม่พอใครศรัทธาจริงไหมใครเชื่อบารมีท่านใครศรัทธาอยากได้ยกครูให้หลวงพ่อได้ไหมครับท่านปลุกเสกแล้วครับบางคนจะถามบูชาแพงไหมล่ะจดเลขโชคพระยิ่งบ้ายิ่งรวยบุญกุศลพี่น้องทำพี่น้องได้แต่เพื่ออายายด้วยครับบูชาถูกหวยแจ็คพอตสิบแปดล้านเอาเรื่องจริงนะผมเด็กมาแล้วเอาของดีมาฝากให้ครับอ่ะใครจะดูงูใหญ่ดูด้านหน้าหลวงพ่อครับใครบูชาหลวงปู่ทวดขอให้รวยหากินรวยทุกคนเด้อสาธุเอาโชคดีนะใครจะบูชาผมนับถึงสามยกมือรับโชคเด้อครับยกก่อนส่งก่อนนะเลขในซองอย่าเปิดให้กันดูเด้อครับอ่ะผมเริ่มนับนับหนึ่งนับสองนับสามอ่ะใครจะบูชายกมือเลยครับอ่ะให้คุณอาด้านหน้าก่อนเลยครับภาพทองเลยเอาตะภาพทองลงน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงถ่ายงูใหญ่ตัวนี้นี่ครับหกสิบโลเนี่ยผมโชว์ละเลิกเลยนะให้คนมาทีหลังได้ดูกันเลยครับมาคุณไปยกถังมาเลยครับผมจะให้พี่น้องดูทั้งตัวมาอ่านี่ดูทั้งตัวมารับโชคกับงูหน่อยปีใหม่แล้วครับมาดูงูตัวนี้ผมครับให้ดูกันอ่ะน้องขอสุดลำตัวมาแผ่อันนี้ตัวเล็กนะ อันนี้สิบโลตัวเล็กเดี๋ยวให้ดูสิบห้าโลตัวใหญ่สีขาวอันนี้สีดำครับเนี่ยอ่า นี่ดูดูระวังมือเห็นไหมมันชูหัวตัวนี้เขาเรียกว่าจงอางดงลายไหวหางตาช่างตัวจะดำคาดขาวแต่จงอางภาคเหนือไม่มีลายครับเออนั่นเอาสวยพอเห็นโอ้โหดูยืนเห็นไหมสวยงามและงามสง่าหัวแตกลูกระเบิดเนี่ยพี่น้องดูครับผมไม่มีอันตรายนะครับแต่ผมเชื่อนะใครไปเจอในป่าพี่น้องวิ่งตูดไม่ต้องห่วงเลยนะมันไล่คนนะยิ่งถ้ามันออกไข่มันไล่คนครับพี่เอาตัวที่สองยกมาวางให้ผมกรเขียวในรังไหนนี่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 รังนี้รังนี้ยกมายกมาสิบห้าโล โชว์ละเลิกตัวนี้ขาวทั้งตัวสวยได้มาจากจังหวัดเชียงรายอ่าเดี๋ยวพี่น้องดูนะตัวนี้ผมได้มาจากโคกสง่าซื้อมาจากตาบุรีชัยตอนที่ยังไม่ตายเป็นหัวหน้าชมรมเนี่ยสีดำคาดขาวตัวนี้ไม่มีลายสีขาวครับเนี่ยดูกันเองนะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูรอบเอาตะขอเหล็กมาดีๆได้แล้วมาเรามาดูกันเลยครับให้ดูสุดลำตัวเห็นไหมครับแบบดูชูหัวนิ่งเลยเห็นไหมครับถ้างูที่ฝึกมามันจะแผ่นิ่งถ้างูไม่ฝึกมันจะมันจะไล่มันจะแผ่มันจะไล่คนเลยนะครับไม่ธรรมดาเรียกว่าจะฝึกนี่นานนะเนี่ยหลายปีนะให้มันนิ่งแบบนี้ครับอ่ะเปิดคอนตัวนี้ เอามาแผ่ให้ดูขอน้ำให้ผมสักครึ่งแก้วเดี๋ยวมาแผ่ให้ดูกันเลยครับเชือกแดงที่ผมล้อมนี่งูจะไม่ออกแล้วนะผมทาว่านกันงูแล้วนะที่ล้อมเชือกเนี่ยไม่ให้งูไปหาท่านผู้ชมนะครับอ่ะแล้วคุณยกลังนี้เก็บไปเลยครับแล้วคุณเอางูสมัยโบราณมาวางให้ผมหน่อยได้มาจากภาคใต้เขาบอกงูเห่าฟ้าร้อง ภาคกลางบอกงูเห่างวงช้างอ่ะยกมาวางซ้ายมือให้ผมเลยมาผมโชว์ให้ดูรอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวดูงูเสร็จก็ไปเดินซื้อของกันเออแล้วใครบ้างมาไปหามรังงูใหญ่ให้คนมาทีหลังดูหน่อยครับหกสิบโลครับ ตัวขนาดน่องยาวห้าเมตรนี่มาดูตัวนี้นะผมโชว์รอบสุดท้ายแล้วนะใครไม่ได้ดูน่าเสียใจมากความยาวเกือบห้าเมตรน้ำหนักหกสิบกิโลดูกันเองนะอ่างูตัวใหญ่โอ้โหหามสองคนระวัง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 ล้มระวังล้มเออใจเย็นลูกใจเย็นเออวางไว้เอาแล้วสวยงามอ่ะคุณเก็บจงอาง ผมจะปล่อยงูจงอางขาวปล่อยจงอางงูใหญ่แล้วผมเลิกเลยครับเล่นงูอย่าประมาทเออแล้วผมมีของดีให้ดูด้วยครับคนสมเด็จเคยเห็นตาภาพทองไหม พ่อใหญ่ครับพี่น้องทำพี่น้องได้แต่เพื่อความไม่เกินเวลาผมจะอยู่กับงูเนื้อเอาซี่รอบนี้ครับมีคนศรัทธาไหม ใครครับโชคดีคุณนะใครจะบูชาผมเริ่มนับนับหนึ่งนับสองนับสามใครจะบูชายกมือเลยครับให้คุณนาด้านหน้าก่อนเลยครับให้โชคดีปีใหม่เอาของดีติดบ้านเลยครับ